ว่าด้วยผู้มีสติทุกเมื่อ คำว่ามีสติอธิบายว่ามีสติด้วยเหตุสี่อย่าง คือ 1. ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย 2. ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาจิตในจิต ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย ชื่อว่ามีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่าง สัตว์เกิดนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ รวมความว่าเพราะฉะนั้น สัตว์เกิดพึงมีสติทุกเมื่อ คำว่าละกามทั้งหลายได้ อธิบายว่า คำว่ากามได้แก่ กามสองอย่าง แบ่งตามหมวดคือ 1. หมวดวัตถุกาม 2. กิเลสกาม เหล่านี้เรียกว่าวัตถุกาม เหล่านี้เรียกว่ากิเลสกาม คำว่าละกามทั้งหลายได้ อธิบายว่า พึงละกามได้โดยเหตุสองอย่าง คือ 1. โดยการข่มไว้ 2. โดยการตัดขาด บุคคลพึงละกามได้โดยการข่มไว้เป็นอย่างไร คือบุคคลเมื่อพิจารณาเห็นว่า กามทั้งหลายเปรียบเหมือนร่างโครงกระดูก เพราะให้ความยินดีเล็กน้อย จึงละกามได้โดยการข่มไว้ เมื่อพิจารณาเห็นว่า กามทั้งหลายเปรียบเหมือนชิ้นเนื้อ เพราะเป็นของทั่วไป แก่คนเป็นส่วนมากจึงละกามได้โดยการข่มไว้ เมื่อพิจารณาเห็นว่า กามทั้งหลายเปรียบเหมือนคบเพลิงหญ้า เพราะไม่ลุกลาม จึงละกามได้โดยการข่มไว้ บุคคลกำลังเจริญเนวสัญญา นาสัญญายตนะสมาบัติ จึงละกามได้โดยการข่มไว้ บุคคลชื่อว่าพึงละกามได้โดยการข่มไว้เป็นอย่างนี้ บุคคลชื่อว่าพึงละกามได้โดยการตัดขาดเป็นอย่างนี้ รวมความว่าละกามทั้งหลายได้ คำว่าเหล่านั้น ในคำว่าครั้นละกามเหล่านั้นได้แล้ว พึงข้ามโอคะได้ อธิบายว่า สัตว์เกิดกำหนดรู้วัตถุกามแล้ว ละเว้นบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งกิเลสกาม ละเว้นบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งกามฉันทนิวรณ์ ละละเว้นบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีก ซึ่งพยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ พึงข้าม ข้ามไปข้ามพ้นก้าวล่วง ล่วงเลยกามโมฆะ คือห้วงน้ำคือกาม รวมความว่าครั้นละกามเหล่านั้นได้แล้วพึงข้ามโอคะได้ คำว่าเหมือนคนวิทน้ำเรือแล้วไปถึงฝั่งได้ฉะนั้น อธิบายว่าเปรียบเหมือนบุคคลวิทตัก ทิ้งน้ำในเรือที่ทำให้เรือบรรทุกหนัก แล้วพึงไปถึงฝั่งได้รวดเร็วด้วยเรือที่เบา โดยไม่ยากนักฉันใด สัตว์เกิดกำหนดรู้วัตถุกามแล้ว ละ ละเว้นบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งกิเลสกาม ละ ละเว้นบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งกามฉันทนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ จะพึงไปถึงฝั่งได้รวดเร็ว โดยไม่ยากนัก ฉะนั้นเหมือนกัน อมตะนิพพานตรัสเรียกว่าฝั่ง คือทำเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สงัดทิ้งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัด เป็นที่ดับกิเลสและเป็นที่เย็นสนิท คำว่าพึงไปถึงฝั่ง ได้แก่พึงถึงฝั่ง พึงถูกต้องฝั่ง พึงทำให้แจ้งฝั่งได้ คำว่าถึงฝั่งได้อธิบายว่า ผู้ใดประสงค์จะไปสู่ฝั่ง ผู้นั้นก็ชื่อว่าผู้ถึงฝั่งได้ ผู้ใดกำลังไปสู่ฝั่ง ผู้นั้นก็ชื่อว่าผู้ถึงฝั่งได้ ผู้ใดไปถึงฝั่งแล้ว ผู้นั้นก็ชื่อว่าผู้ถึงฝั่งได้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพราหมณ์ ผู้ข้ามได้แล้ว ถึงฝั่งแล้ว ยืนอยู่บนบก นี้เป็นชื่อของพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นถึงฝั่งได้ด้วยความรู้ยิ่ง ถึงฝั่งได้ด้วยการกำหนดรู้ ถึงฝั่งได้ด้วยการละ ถึงฝั่งได้ด้วยการเจริญภาวนา ถึงฝั่งได้ด้วยการทำให้แจ้ง ถึงฝั่งได้ด้วยการเข้าสมาบัติ ถึงฝั่งได้ด้วยความรู้ยิ่งในธรรมทั้งปวง ถึงฝั่งได้ด้วยการกำหนดรู้ทุกข์ทั้งปวง ถึงฝั่งได้ด้วยการละกิเลส ทั้งปวง ถึงฝั่งได้ด้วยการเจริญอริยมรรคสี่ ถึงฝั่งได้ด้วยการทำให้แจ้งนิโรธ ถึงฝั่งได้ด้วยการเข้าสมาบัติแปด พระอรหันต์นั้นถึงความชำนาญ บรรลุบารมีในอริยศีลถึงความชำนาญบรรลุบารมีในอริยสมาธิ ถึงความชำนาญบรรลุบารมีในอริยปัญญา ถึงความชำนาญบรรลุบารมีในอริยวิมุตติ พระอรหันต์นั้นถึงฝั่ง บรรลุฝั่ง ถึงส่วนสุด บรรลุส่วนสุด ถึงปลายสุดบรรลุปลายสุด ถึงท้ายสุดบรรลุท้ายสุด ถึงความสำเร็จ บรรลุความสำเร็จ ถึงที่ปกป้องบรรลุที่ปกป้อง ถึงหลีกที่เร้น บรรลุที่หลีกเร้น ถึงที่พึ่งบรรลุที่พึ่ง ถึงที่ไม่มีภัยบรรลุที่ไม่มีภัย ถึงที่ไม่จุติ บรรลุที่ไม่จุติ ถึงที่ไม่ตายบรรลุที่ไม่ตาย ถึงที่ดับ บรรลุที่ดับ พระอรหันต์นั้นอยู่ในอริยวาสธรรม แล้วประพฤติจรณธรรมแล้ว ผ่านทางไกล ได้แล้ว ถึงทิศ นิพพานแล้ว ถึงจุดจบนิพพานแล้วรักษาพรหมจรรย์ได้แล้ว ถึงทิฏฐิอันสูงสุดแล้วเจริญมรรคได้แล้ว ละกิเลสได้แล้ว รู้แจ้งธรรมที่ไม่กำเริบแล้ว ทำนิโรธให้แจ้งได้แล้ว ท่านกำหนดรู้ทุกข์ได้แล้ว ละสมุทัยได้แล้วเจริญมรรคได้แล้ว ทำนิโรธให้แจ้งแล้ว รู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งแล้ว กำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ได้แล้ว ละธรรมที่ควรละได้แล้ว เจริญธรรมที่ควรเจริญได้แล้ว ทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งได้แล้ว พระอรหันต์นั้นถอดลิ่มสลักคืออวิชชาได้แล้ว ถมคูคือกรรมได้แล้ว ถอนเสาระเนียดคือตัณหาได้แล้ว ไม่มีบานประตูคือสังโยชน์ เป็นผู้ไกลจากข้าศึกคือกิเลส ปลดธงคือมานะลงเสียแล้ว ปลงภาระได้แล้วไม่เกี่ยวข้องกับโยคะกิเลสแล้ว ละองค์ห้าแห่งนิวรณ์ได้แล้วประกอบด้วยองค์หกมีธรรมเครื่องรักษาอย่างเอก คือสติ มีอปเสนธรรม สี่อย่าง มีปัจเจกสัจจะ อันบรรเทาได้แล้ว มีการแสวงหาอันสละได้โดยชอบ ไม่บกพร่อง มีความดำริไม่ขุ่นมัว มีกายสังขารอันระงับได้แล้ว มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว มีปัญญาหลุดพ้นได้ดี เป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุดมบุรุษเป็นบรมบุรุษ เป็นการบรรลุปรมัตถธรรมแล้ว พระอรหันต์นั้นมิต้องก่อผลกรรม มิต้องกำจัด กำจัดได้แล้วดำรงตนอยู่ มิต้องละกิเลสมิต้องถือมั่น ละได้แล้วดำรงตนอยู่ มิต้องเย็บ ด้วยตัณหา มิต้องยกตนด้วยมานะ เย็บเรียบร้อยแล้วดำรงตนอยู่มิต้องดับ คือไฟกิเลส มิต้องก่อดับได้แล้วดำรงตนอยู่ ชื่อว่าดำรงตนอยู่ได้เพราะประกอบด้วยศีลขันธ์อันเป็นอเสขะ ด้วยสมาธิขันธ์ ด้วยปัญญาขันธ์ ด้วยวิมุตติขันธ์ ดำรงตนอยู่ด้วยวิมุตติญาณทัศนขันธ์อันเป็นอเสขะ ดำรงตนอยู่แทงตลอดสัจจะแล้ว ดำรงตนอยู่ด้วยการก้าวล่วงตัณหาอันเป็นเหตุให้หวั่นไหว ดำรงตนอยู่ด้วยการดับไฟคือกิเลส ดำรงตนอยู่โดยไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ดำรงตนอยู่โดยการสมาทานธรรมขั้นสุดยอด ดำรงตนอยู่โดยการเสพวิมุตติ ดำรงตนอยู่ด้วยการเมตตาอันบริสุทธิ์ ด้วยกรุณา ด้วยมุทิตาอันบริสุทธิ์ ดำรงตนอยู่ด้วยอุเบกขาอันบริสุทธิ์ ดำรงตนอยู่ด้วยความบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ดำรงตนอยู่ด้วยความบริสุทธิ์เพราะไม่มีตัณหาทิฏฐิและมานะ ดำรงตนอยู่ด้วยความเป็นผู้หลุดพ้น ดำรงตนอยู่ด้วยความเป็นผู้สันโดษ ดำรงตนอยู่ในขั้นสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในธาตุสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในอายตนะสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในคติสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในการถือกำเนิดสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในปฏิสนธิสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในภพสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในสงสารสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในวัฏฏะสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในภพสุดท้าย ดำรงตนอยู่ในประชุมแห่งขันธ์ขั้นสุดท้าย ทรงไว้ซึ่งร่างกายขั้นสุดท้ายเป็นผู้ไกลจากข้าศึก สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า พระขีณาสพนั้น มีภพนี้เป็นภพสุดท้าย มีประชุมแห่งขันธ์นี้เป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีการเวียนเกิดเวียนตายและภพใหม่ก็ไม่มีอีก รวมความว่า เหมือนคนวิทน้ำเรือแล้วไปถึงฝั่งได้ฉะนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เพราะฉะนั้นสัตว์เกิดพึงมีสติทุกเมื่อละกามทั้งหลายได้ ครั้นละกามเหล่านั้นได้แล้วพึงข้ามโอคะได้ เหมือนคนวิทน้ำเรือแล้วไปถึงฝั่งได้ฉะนั้น กามสุตตนิเทศที่หนึ่ง จบ